สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการปฏิบัติธรรมเพื่อพ่อ ออนไลน์ออนซูมกองบริการงานบุญค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติธรรม จะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆอาสาสมัครที่จะมาปฏิบัติธรรมออนไลน์ด้วยกัน ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายน และวันที่ แปดถึงสิบ เมษายน ณ ห้องซูมกองบริการงานบุญและศูนย์เด็ก รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อพ่อ น้อมถวายบุญปฏิบัติธรรมแด่ใครคนหนึ่ง พร้อมกัน เวลา หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย